โอม-นนนเผยเกินสเต็ปเพื่อนไปแล้วทำเอาแฟนคลับฟินยิ้มแก้มแตกกันมาแล้วนะคะ หลังหนุ่มณนนท์กรภัทรค่ะอวยพรวันคล้ายวันเกิดเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาของหนุ่มโอมภวัต ด้วยหนุ่มณนนท์ค่ะได้อวยพรว่ารักพูดแค่นี้ งานนี้ค่ะนักข่าวเจอก็เลยขอถามสักนิดหนึ่งนะคะด้านหนุ่มโอมและหนุ่มณนนท์ค่ะก็เล่าโมเมนต์สุดหวานแบบเขินไปยิ้มไปณนนท์ค่ะบอกว่าช่วงนี้อยู่ด้วยกันทุกวัน เจอกันทุกวัน ทำงานด้วยกันทุกวัน บางทีมันก็นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรดี เพราะเราก็คุยกัน ให้กำลังใจกันตลอด มีเรื่องไม่สบายใจก็คุยกันตลอดอยู่แล้ว ตอนที่ณนนท์พิมพ์คำว่ารักมีเขินไหม งานนี้ค่ะทำเอาหนุ่มโอมและก็หนุ่มณนนท์นะคะ ถึงกับเขินแล้วก็ยิ้มกับคำถามค่ะ หนุ่มณนนท์บอกว่าส่วนตัวผมไม่ได้เขินอยู่แล้ว เพราะผมเป็นคนรักใครก็แสดงออก กับแม่กับน้องก็กอดบอกรักกันปกติ นิยามคำว่ารักที่พิมพ์ไป ความหมายของณนนท์ก็คือรัก รักก็คือรักนั่นเองค่ะ นักข่าวค่ะชงถามอีกว่ารักแบบไหน หนุ่มณนนท์ก็บอกว่า เรียกว่าตอนนี้มันอยู่ใกล้กันจนเลยสเต็ปเพื่อนไปแล้ว เวลาเราทำอะไรเราก็นึกถึงเป็นห่วง อย่างแม่ผมก็เป็นห่วงโอม บางทีโอมขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียว ด้านหนุ่มโอมก็บอกว่า ตอนที่มากองแม่ของณนนท์ก็จะคอยถามตลอดว่าทานข้าวหรือยัง ดีใจมากเหมือนมีแม่อีกคน เพราะพ่อแม่ของเราก็ทำงาน แม่ณนนท์ก็คอยช่วยดูแลเราเหมือนเป็นครอบครัว แล้วส่วนตัวโอมรู้สึกยังไงที่ณนนท์พิมพ์คำว่ารัก หนุ่มโอมก็เล่าว่า พูดตามตรงตอนแรกเกือบจะนอยแล้ว ตอนแรกณนนท์วิดีโอคอลมาตอนเที่ยงคืน แล้วตอนนั้นทุกคน happy birthday เราหมดแล้ว แต่ในใจผมคือเมื่อไหร่ณนนท์จะมา happy birthday สุดท้ายก็มา hap เกือบ4 ทุ่ม แล้วคือวันนั้นทำงานด้วยกัน ก็คิดว่าณนนท์จะลืมหรือเปล่านะ หรือว่าจะเล่นแง่เล่นอะไร หรือจะมา happy birthday เป็นคนสุดท้าย แต่สุดท้ายพอเห็นมา happy birthday ก็ดีใจณนนท์เสริมต่อว่าจริงๆตั้งใจจะ hap เป็นคนสุดท้าย แต่ง่วงก็เลยลงก่อน ลงเลยตอน4 ทุ่มแล้วก็นอนเลย เมื่อนักข่าวถามหนุ่มโอมว่าทำไมต้องรอณนนท์เป็นพิเศษ หนุ่มโอมบอกว่า ไม่รู้มันรอของมันเอง แต่จริงๆไม่ได้นอยแบบนอยขนาดนั้นนะ เพราะในกิจกรรมณนนท์ก็ร่วม happy birthday ไปแล้ว แต่เราก็อยากให้ณนนท์ลงโซเชียลหน่อย แต่ก็ไม่ลงสักที มันก็เลยแบบเอ๊ะยังไงกันแน่นะ เมื่อถามว่าเขินไหมจากเพื่อนมาเป็นคู่จิ้น ทั้งคู่ก็ตอบว่าเป็น partner กัน เรียกว่าเป็น partner กันจะดีกว่า เวลาเราทำงานด้วยกันจะมีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกัน ไม่เหมือนกัน ซึ่งเราทั้งคู่จะช่วยกันอุดจุดอ่อน เสริมจุดแข็งซึ่งกันและกัน เหมือนได้ partner ที่ดีในการทำงานและในทุกๆอย่าง และเมื่อถามว่าจะมีผลงานคู่กันอีกไหม เพราะว่าพ่อของหนุ่มณนนท์ก็อิน และยังช่วย retweet อีกด้วย ทำเอาทั้งสองหนุ่มนะคะถึงกับยิ้มแล้วก็เขินหัวเราะค่ะด้านหนุ่มณนนท์นะคะก็บอกว่าพ่อก็แสดงความยินดีกับเราเพราะว่ามันมีกระแสและมันดังขึ้นมาเขาเห็นเราทำงานมาตั้งแต่เด็กเมื่อวันหนึ่งมันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเขาก็ดีใจ ส่วนผลงานตอนนี้ก็มีถ่ายหนังและซีรีส์ร่วมกันเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ